สวัสดีครับทุกท่าน อีหยัง
อันนี้
อันใดอีก
เอ้า ทำไมเราไม่เอาหัวอาหารมันมาคะ
หัวอาหารอยู่ไส
หัวอาหารอยู่ในบ้านไง เอาละลายน้ำแล้วก็ปั้นปั้นปั้น
บ่ ลองใส่อันนี้เบิ่งก่อน บัดหามันได้ อันนี้มันเป็นปลาธรรมชาติ ปลาที่เราเลี้ยงเรานู่นอยู่ในบ่อหน้าบ้านนู่นนะ ปลา หันหน้ามาเบิ่งดู มีอุปกรณ์อีหยังแน่น่ะ
หนึ่ง หนึ่ง เบ็ด
สอง เหยื่อ เราใช้เหยื่อหยัง
ปลาอีฮือค่ะ
ปลาอีฮือ โอเค ไป ไป เดี๋ยวไปใส่กันเด้อ
แล้วก็
แล้วก็อีหยัง หิน
ไป
ไป ไป นี่ ตรงนี้เป็นคลองไส้เป็ด เป็นปลาธรรมชาติที่เราไม่ได้เลี้ยงเด้อ ที่เพิ่นมาตามธรรมชาติเพิ่น นี่ ส่วนปลาที่เราเลี้ยงอยู่นู่น อยู่สระหน้าบ้าน ตอนนี้ก็ให้น้องผู้เป็นคน เป็นยังไง นี่ ด้านหลังก็นี่เห็นไหมนี่ บรรยากาศมื้อนี้เพิ่นว่าฝนสิตก เพราะว่าหยัง พยากรณ์อากาศมาแล้วว่าเห็นมดขนไข่ ก็เลยเหมือนฝนจะตก เริ่มลมบีๆ แล้ว
ปึ๊บ โอ้ กางเกงดังปึ๊ดมานึง
อีหยัง
กางเกงดังปึ๊ดมานึง
ส่งเอาบุญซ้ำ ผู้ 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 เอาลงอีก ปักแน่นๆ เด้อ เออ นั่นแหละ ไป เดี๋ยวเราก็จะมาดูว่า
กินแล้ว
เฮ้ย มันจะกินไวแต่เดี๋ยวนี้ ไปต่อไป ต่อไป
ลุงอยากนั่งดูมัน
เฮ้ย หลังอื่นน่ะเด้ เดี๋ยวมันคนว่าอยู่มันก็บ่มาแล้วเนาะ ใส่เดี๋ยวนี้ มันบ่กล้ามากิน คนนั่งอยู่ ใส่เดี๋ยวนี้ คือรู้
นั่นนั่นนั่น ตอดพี่ลี
อ้วนนะ
เอ้า ลุงดู ลุงดู ปลายเชือกมันจะสั่น
มันไม่เห็นมันสั่นเลย มันอยู่เฉยๆ นะ เห็นป่ะนะ
เอ้า หนูว่าปากมันอ้าไม่ล้มหรอก เหยื่อมันใหญ่โพด
เออ เราเอาตัวใหญ่นะ เราไม่ได้เอาตัวเล็ก ไป ใส่อันใหม่ ใส่ไป
ไป
ไปกันต่อเลย เดี๋ยวเราค่อยกลับมายามเบิ่ง นี่เอาตรงนี้ก็ได้นี่ ตรงขวดน้ำนี่ เออ นี่แหละ นี่ แล้วก็เอาขวดน้ำขึ้นมานำ นี่ อันนี้คือปลาธรรมชาติเด้อ บอม บอม นี่ โดยน้องผู้นั่นเอง วันนี้เป็น
ซุปเปอร์ไซย่า
ซุปเปอร์ไซย่าปะนะ
เออ
เปิ้นบอกว่าถ้าใส่เหยื่อปลาหมึก มันจะกินดีพะนะว่า
เราจะได้กุ้ง
เราจะได้กุ้ง
ตอนนี้เรามาตกหมึกนะคะ
เรามาตก เอาหมึกมาตก
ถึงไม่ได้อะไรเราก็ได้หมึกที่อยู่เป็นเหยื่อนี่แหละ
เอาไปทอดต่อ
<laughs>
นี่ ตรงนี้เป็นปลาธรรมชาติที่เพิ่นเข้ามาเอง นี่เห็นป่ะนี่ เราจะมาดูว่าผลงานของน้องผู้สิได้จักตัวบ่นะ
อย่ามาหมุนเด้อ มันสิตกน้ำ ทั้งคนทั้งกระตาเด้
นี่ไป นั่น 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 เห็นบ่นั่น นั่น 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 <laughs> ไป ไป ไปต่อแล้ว ยัง มันกำลังมาแล้ว นี่ มาแล้ว ส่วนด้านนี้ก็คุณนะ ฟ้าครึ้มๆ บรรยากาศเหมือนฝนกำลังจะตกนี่แหละ นี่ ไป ดูก่อนว่าเหยื่อปลาหมึกมันจะกินไหม ถ้าไม่กินเดี๋ยวเราหาเหยื่อใหม่มาเปลี่ยนเนาะ
ค่ะ ได้หยังก็ได้ว่าแต่บ่แม่นงูค่ะพ่อ ได้งูนี่ถิ่มเทิงเบ็ดพุ้นเด้นี่
<laughs> เดี๋ยวเรามาตามดูกันว่าผลงานเราจะได้ไหม นี่ ตรงนี้ก็เป็นคลองไส้เป็ดของเราเด้อ น้ำก็ขาวจั๊วะ สะอาดสะอ้านมาก เพราะว่าน้ำเราระบายออก กินเป็นยังไงผู้
เป็นตาปลาบ่กินอยู่ค่ะ
ปากแน่นๆ เด้อ เผื่อปลาตัวใหญ่มันกิน
เอา คือโป่งขึ้นมา
โอเค ปะ เดี๋ยวเราไปใส่ให้แล้ว เดี๋ยวเราค่อยมายามกัน โอเค ขอบคุณพี่ๆ ทุกท่านนะครับ ไปแล้ว